สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องระบบย่อยอาหารนะคะ Digestive System นะคะ ต่อไปเราจะมารู้จักอวัยวะในระบบย่อยอาหารกันนะคะ อันแรกนะคะ ท่อทางเดินอาหารเป็นอวัยวะที่มีช่องว่างหรือมีลักษณะเป็นท่อให้อาหารผ่านเริ่มตั้งแต่ปาก คอหอย หลอดอาหาร กระเพาะอาหาร ลำไส้เล็ก ลำไส้ใหญ่ และทวารหนักค่ะ ต่อไปอันที่สองนะคะ อวัยวะเสริมในการย่อยอาหาร เป็นอวัยวะที่อาหารไม่ได้ผ่านโดยตรง แต่จะทำหน้าที่ช่วยย่อยหรือสร้างสารที่เกี่ยวข้องกับการย่อยอาหาร เช่น น้ำดีหรือน้ำย่อย อวัยวะเหล่านี้ได้แก่ ฟัน ต่อมน้ำลาย ตับ ถุงน้ำดี และตับอ่อนค่ะ ต่อไปเราจะมารู้จักผนังของทางเดินอาหารกันนะคะ ผนังของทางเดินอาหารจะมีลักษณะที่เหมือนกัน คือประกอบด้วยผนังสี่ชั้น เรียงจากชั้นในสุดไปนอกสุดค่ะ ผนังชั้นแรกนะคะ มิวโคซา เป็นผนังชั้นในสุดประกอบด้วยเยื่อบุผิว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นเยื่อบุผิวชนิด Simple Columnar Epithelium ค่ะ ยกเว้นที่หลอดอาหารและรูก้นที่ถูกบุด้วยเยื่อบุผิวชนิด Stratified Squamous Epithelium เป็น Epithelium แห่งการเสียดสีค่ะ นอกจากนี้ในชั้นนี้ยังมีต่อมที่ประกอบไปด้วยเซลล์หลายชนิด เช่น หลายชนิดเพื่อทำหน้าที่สร้างเมือกและสร้างน้ำย่อยในการย่อยอาหารค่ะ ชั้นถัดไปนะคะเป็นชั้น Submucosa นะคะ เป็นชั้นที่อยู่ถัดออกมาทางด้านนอกของชั้นมิวโคซานะคะ องค์ประกอบส่วนใหญ่เป็นเนื้อเยื่อเกี่ยวพันค่ะ ที่มีหลอดเลือดและเส้นประสาทแทรกอยู่ ชั้นถัดไปนะคะคือ Muscularis externa นะคะ เป็นชั้นของกล้ามเนื้อเรียบสองชั้น คือชั้นในเรียงตัวเป็นวง และชั้นนอกเรียงตัวแนวยาว การหดตัวสลับกันของกล้ามเนื้อทั้งสองชั้นนี้จะทำให้เกิดการเคลื่อนที่ของอาหารคล้ายคลื่นที่เรียกว่า Peristalsis นะคะ ชั้นสุดท้ายนะคะ Serosa Serosa หรือ Adventitia นะคะ เป็นชั้นนอกสุดที่ประกอบด้วยเนื้อเยื่อเกี่ยวพัน ถ้าไม่มีเยื่อบุช่องท้องคลุมจะเรียกชั้นนี้ว่า Adventitia แต่ถ้ามีเยื่อบุช่องท้องมาคลุมจะเรียกว่า Serosa ค่ะ